ระบบสังหารเทพ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บุรุษเหล็กบี่กังหนึ่ง เสียงตบหน้าของเจ้าสำนักบรรจบฟ้าดังสนั่น เฒ่ากวนมีสีหน้าเปลี่ยนในทันที นั่นเพราะ ไม่นานกระบวนท่าแท้จริงกำลังจะปรากฏ และตัวมันนั้นก็ย่อมไม่ลืมวันวานที่เจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนกล่าว ถ้าหากถามว่าเหตุใดสำนักแห่งนี้จึงชื่อว่าสำนักบรรจบฟ้า เหตุผลก็มีเพียงหนึ่งเดียว ก็เพราะหนึ่งยอดคนผู้ก่อตั้งบรรลุปราณขั้นสุดและจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน หากแม้มีใครคิดต่อสู้ แม้จะเป็นขีดขั้นสุดเจ้ายุทธภพขั้นเก้าเช่นกัน หากแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ยอดคนผู้นี้ชักกระบี่ออกมา ยอดคนขั้นสุดก็ตกตายราวปลวกมด ในร้อยปีพันปีนี้ หากจะมีผู้ใดที่เข้าถึงขีดสุดนี้ได้บ้าง ก็ต้องบอกว่ามีเพียงหนึ่ง และคนผู้นั้นก็คือเจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนผู้นี้นี่เอง ชัวเสียงกระบี่แหวกท้องนภาที่เต็มไปด้วยเมฆาสีหม่นแยกเป็นสอง ไม่นานแสงอรุณแห่งสุริยันกลางนภาก็สาดส่องลงมาสู่พื้นปฐพีอีกครั้งตามการวาดกระบี่ หากแต่กระบี่นี้ไม่อาจจะฆ่าชีวิตเฒ่ากวนเชาเย่ นั่นเพราะสิบสองทูตกระบี่ได้ออกโรงแล้ว กระบี่สิบสองเล่มของเหล่าทูตกระบี่ประหนึ่งกระบี่ของเจ้าสำนักบรรจบฟ้า ตุ่ม เสียงระเบิดแห่งปราณกระบี่ดังสนั่น แผ่นกระเบื้อง ศิลา กำแพงน้อยใหญ่ต่างแตกร้าว ศิษย์รุ่นเยาว์ที่มองดูอยู่ไกลๆ ร่างยังกระเด็นกันไปหลายสิบจั้ง เอะ เจ้าสำนักบรรจบฟ้าถูซงเหยียนกระอักเลือด หากแต่มันยังพยายามกัดฟันไม่ยอมกระอักเลือดออกมา หากแต่เพราะโลหิตคำโตในปากไม่ง่ายจะซ่อนเร้น มันจำต้องฝืนกลืนมันลงไป แต่ถึงอย่างนั้นโลหิตก็ยังไหลซึมออกมาจากปากไม่น้อยเลย สวีเป่าเห็นดังนั้น ในใจอยากเข้าไปช่วยท่านประมุขเต็มทน หากแต่ห้าคนทรยศต่างปิดล้อมตัวมันและอาวุโสทั้งสามที่เหลืออยู่ หรือนี่จะเป็นจุดจบของสำนักบรรจบฟ้า ย้อนกลับมาณช่วงเวลาแห่งการมาถึงของปราชญ์กระบี่ ในเวลาเดียวกัน สวีชางได้พาบุตรธิดาแห่งตนและสวีอันฉีหนีออกจากสำนักไป สวีอันฉีตามพ่อมาเร็ว สวีชางมือหนึ่งจับกระบี่แน่น ไม่ช้าอีกมือหนึ่งก็รีบคว้าจับมือของยอดหญิงงามผู้เป็นบุตรธิดาแห่งตนอย่างแน่นกระชับ มันรีบก้าวเท้าย่างพุ่งกายด้วยความรวดเร็วอันยิ่งยวด ไม่ท่านพ่อข้า น้ำตาของยอดหญิงงามนางไหลริน ไม่ใช่นางไม่รู้ความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้นเหตุเป็นเพราะใคร หากแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น อี้เฟย เจ้าไม่ต้องกล่าววาจาใดอีกต่อบิดา ข้ารู้ดีว่าเจ้ารู้สึกเช่นไร หากแต่ข้าและท่านเจ้าสำนักผู้ที่เป็นตาของเจ้าได้ร่วมกันตัดสินใจจนหมดสิ้นแล้ว พวกเราต่างก็รู้ดีว่า วันหนึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ย่อมเกิดขึ้น ความงดงามของเจ้าไม่ได้ต่างกับท่านยายของเจ้าเลยแม้แต่น้อย หากแต่วันหนึ่งเมื่อนางได้พบกับท่านเจ้าสำนัก ซึ่งก็คือท่านตาของเจ้า ทั้งสองก็ปรารถนาซึ่งกันและกัน หากแต่ชีวิตนั้นหาใช่จะลิขิตได้ด้วยตัวเองไม่ ท่านตาของเจ้าจำต้องสูญเสียสตรีผู้เป็นที่รักอย่างหมดหัวใจไป นั่นเพราะคนชั่วมากมายต่างก็หลงใหลในความงดงามของท่านยายเจ้าอย่างมากมาย ซึ่งมันแทบไม่ได้ต่างกับตัวเจ้าในเวลานี้เลยอี้เฟย หากแต่สิ่งที่ในตอนนี้พอที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในอดีตได้คือ การที่เจ้าได้มีโอกาสมีชีวิตที่เป็นอิสระ ไม่ต้องดับสลายเป็นเพียงเถ้าธุลี ดั่งนางอันเป็นที่รักของท่านเจ้าสำนักผู้เป็นตาของเจ้า ยายของเจ้านั้นช่างอาภัพ และคนที่อาภัพยิ่งกว่าก็คือตาของเจ้าที่ต้องทนทุกข์แบกรับความโศกเศร้ามานานปีเพียงลำพัง ทำไมหรือท่านอาชาง สวีอันฉีกล่าวด้วยความสงสัย นางไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย แม้แต่ยอดหญิงงามก็ปรารถนาที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับท่านยายของนาง นั่นเพราะในวันนี้นางเพิ่งรู้ว่าท่านเจ้าสำนักคือท่านตาของตัวนาง หากแต่น้ำตาและเสียงสะอื้นของนางทำให้นางไม่อาจจะกล่าวความใดได้ วันนี้นางทำให้ผู้คนมากมายต้องเดือดร้อน โดยเฉพาะศิษย์น้อยใหญ่ แม้บิดานางจะบอกว่าทางสำนักได้ส่งศิษย์มีพรสวรรค์และศิษย์เยาว์วัยจำนวนหนึ่งออกไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเพราะนางเพียงผู้เดียว ศิษย์อีกจำนวนนับไม่ถ้วนอาจจะต้องแบกรับวิบัตินี้เพราะนาง ไม่ช้าสวีชางผู้เป็นบิดาก็กัดฟันกล่าววาจา นั่นก็เพราะคนที่ทำให้ยายของเจ้าต้องตกตาย และทำให้ท่านเจ้าสำนักผู้เป็นตาของเจ้าต้องหลีกหนีและเร้นกลายมาโดยตลอดคือ ประมุขคนปัจจุบันของสำนักยอดกระบี่อย่างไรเล่า สำนักยอดกระบี่ครองความเป็นใหญ่มาหลายพันปี สิ่งใดที่มันปรารถนาไม่มีทางที่มันไม่ได้มา หากแต่ในอดีตตาของเจ้าก็นับว่าเป็นหนึ่งในคนของสำนักยอดกระบี่ ท่านเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกให้เป็นยอดคนของสำนักแห่งนั้น หากแต่วันหนึ่งท่านตาเจ้าได้ช่วยเหลือหนึ่งสตรีผู้งดงามและพบรักกับสตรีผู้นั้น ทั้งสองต่างปลงใจรักใคร่ซึ่งกันและกันบนยอดเขาแห่งหนึ่ง หากแต่เจ้าสำนักยอดกระบี่รู้เรื่องนี้เข้าและได้พบความงามแห่งท่านยายเจ้า มันก็ปรารถนาและใคร่ในความงดงามของสตรีผู้นั้นซึ่งเป็นยายของเจ้า ทีแรกมันก็แสร้งทำตัวเป็นคนดี ทำทีว่าจะถ่ายทอดยอดวิชาให้ท่านตาของเจ้า หากแต่ลับหลังมันกลับวางยาต่อท่านเจ้าสำนัก หวังขืนใจท่านยายเจ้าต่อหน้าท่านเจ้าสำนัก หากแต่โชคดีร่างกายของท่านเจ้าสำนักนับว่าแตกต่างจากคนทั่วไป ท่านสามารถต้านพิษทั่วโลกแห่งนี้ได้ จึงทำการช่วยเหลือสตรีนางนั้น หรือก็คือท่านยายของเจ้า และหลบหนีจากท่านประมุขแห่งยอดสำนักกระบี่ออกมา หากแต่วันคืนนานปี ประมุขแห่งสำนักยอดกระบี่ก็ไม่ลามือ มันหวังในเรือนกายของท่านยายของเจ้าแท้จริง พอมันเห็นเพียงครั้ง มันก็อดใจไม่ได้ มันหลงใหลในรูปโฉมของท่านยายของเจ้าอย่างหนัก ดังนั้นแม้ผ่านไปสี่ปี จนท่านประมุขของเราและท่านยายของเจ้าได้ให้กำเนิดมารดาของเจ้าขึ้นมา มันก็ยังไม่ยอมลามือแม้แต่น้อย ทั้งสองใช้ชีวิตหลบหนีเกือบสิบปี หากแต่ในที่สุดฟ้าก็ไม่เป็นใจต่อทั้งสองอีกต่อไป และเพื่อให้ท่านเจ้าสำนักหรือท่านตาของเจ้าหนีไปพร้อมกับมารดาของเจ้าได้ ท่านยายของเจ้าจึงได้ใช้ร่างกายของตัวเองเข้าแลกมา นางเสียสละมากมายเพื่อให้ท่านเจ้าสำนักและมารดาของเจ้ามีชีวิตต่อไป ไม่นานท่านเจ้าสำนักก็ได้ท่านเจ้าสำนักบรรจบฟ้ารุ่นก่อนเลี้ยงดู และก็เป็นตระกูลสวีเราที่เป็นผู้ครองสำนักแห่งนี้แต่เก่าก่อน หากแต่เรื่องในวันนี้มันกลับย้อนคืนยังอดีต ยายสำนักมันยอดกระบี่ที่ทำตัวต่ำช้าเลวทรามเช่นนี้ ยายฟ้าดินจึงไม่ลงโทษมันเลยแม้แต่น้อย สวีชางกล่าวไปพร้อมกับขบปากกัดฟันของตนอย่างแค้นเคือง ตัวสวีชางไม่อาจจะปล่อยให้บุตรของตนมีสภาพเช่นนี้ได้ ระวัง สวีชางตะโกนเสียงดัง พร้อมผนึกพลังปราณปะทะฝ่ามือจากยอดคนลึกลับผู้หนึ่ง เหล่าต้นไม้น้อยใหญ่ต่างถูกพลังปราณนี้ที่เป็นดั่งคลื่นกระแทกจนทำให้เหล่าหมู่มวลแมกไม้ต่างหักโค่นราบพนาศูนย์ในทันที ไม่เลว เสียงของยอดฝีมือผู้ลงมือกล่าว มันมีโลหิตไหลซึมออกจากปากเล็กน้อยจากการประทะเมื่อครู่ นั่นแสดงว่ากำลังภายในของมันนั้นยังต่ำกว่าสวีชางอยู่ไม่น้อย หากแต่ยังไม่ทันได้หยุดพัก ไม่นานก็มีหนึ่งกระบี่และหนึ่งมือดาบ หนึ่งฟาด หนึ่งพุ่งเข้าหาสวีชาง หากแต่สวีชางผู้นี้ก็หาได้ธรรมดาสามัญไม่ มันสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี มือหนึ่งปัดป้องไปที่กระบี่ที่แทงมา อีกมือหนึ่งกระบี่แทงสวนกลับไป ไปที่ดาบฟาด เกิดเป็นคลื่นพลังแห่งปราณเป็นทางยาวสุดลูกหูลูกตา
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ